บทที่สิบามพงมหาการมาหงสหสมะทินิาานมิตัสสะอุทันตังเรเมขาอุงปิตาโคราสเสนามารังฐานาติธรรมมวิปินาจิตตวมณิโฑาจันเตสสะโควตุตเตใช้มังฆลานิมาราติเรกตมะทุย่ยชิตาสาภาราติงโพรมบานารวะกามะขาทาทะท่าสถักยักทังคันติสุข,ขวิปินา สิทวามุนิโตตันเตชัสาปวัตเตชเชมังคารานีนาราคิริงกษัตรังอติมตะพุตังราววสิตกาตมาสะนิวะสุขานันตังเมตตามุเสกาวิธินาสิทวามนินโตตันเตชัสาปวัตุเตชเชมังคารานีอุปจิตตังหามติหัตะสุขานันตังาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิสีปิสังฆะตมโนสิทวามนินโต สัจสาผู้วัตุเตชัยมังคลานิกัตาวานะปัจธมุทารามติวคัคขภะนิยาจินจาย,ยาทุชาวาจานังเชยธนากายามะเชสัเนเตลัสุโมวิพุนาชิตาวามุนิโตสัเตสเพรา้วาตุเมระยมงคลานิสัจจังมหายะมติสัจจะวาทะเกตุงวาทาปิโออิตัปมานับอภิอันทะปูกาปัญญาปฏิปัริตโตชิตวามุนินตสัจเตสัจผู้วาตุเตเ มมังคลานีันโปัมันคะุชาคางิทุ์างิิบุตรเนเรกิชะเนะธัมาปัยโตอิปัเตสัวินาสิตะวมุ่อินโตัเสะสาวะกเตสยมังคลานีทุกขาหะเติกุสเเรกุขสะสะหยังจำมังวิสุทธิสุทธิีทิพิพิธานงยานก็นีนะินิาสิตวมุ่นโตเเสัสสะเต เมงคละอการายโยวานเนสตินิเหตวานเนกังลุวิทานิจุปัสวานิโมตสุขัอทิตตัยยลัคโสรสปโยมหากาลิโนะโหายูเรตวัสตานิสัสพะโสมโพทิวุฒามเกตเดนะสัจวัชนะโธตุเตชย์มังคลานเซยโธปุทอาภเ สุตังสุตโนปุจจุบุตโตจากสุติทังกรรมจาริสุปัทักินังกายตมังวาจากรรมปัทักินังรักกินังมนกรรมปนิพีตะปัทักินารักกินานิกตวานารัพันปัเปรตปัทักินาเพราะว่ามีสัมาระ พาเวนัสตาโซตีผู้ว,วันตุเตเพราะว่าจูศักข์กมังคลังหลักันตุสักขพระเทวตาสักขะสังคานุ่ยาเวนัสตาโซตีผู้ว,วันตุเตคลิปถัดไปบทที่14บสีบทที่16